ลองดูก่อน
เออบอลจูเคลียร์
ลงทุนในเนี่ย
เตียนไปแล้วเต้นแล้วเขาก็เลยแบบ
มัน
ชบ
คือ
3 4ครับสวัสดีครับพี่น้อง
แต่ไฟแดงดีแล้ว
เกษตรกรที่รักในการ เลี้ยงโคกระบือเลี้ยงปลานะครับ วันนี้
จูเตอร์ก็ละบางเลย
โรงกลึงสยามแม็ก ขออนุญาตนำเสนอเครื่องสับหญ้าเนเปีย
ก็แข็งแรงนะบางเลย
รุ่น 8 ใบมีด
ใส่ย่านะบางเอ้ยตุ่มมือ
นะครับ มอเตอร์ขนาด 1 แรงนะครับ มีลูกค้าบางท่านโทรมาถามว่า
เลี้ยงวัวนะบาง เลี้ยงวัว
ทำไมเสียงมันดัง สาเหตุก็เนื่องจากว่า เราไม่ได้หายางมารองพื้นนะครับ ตอนนี้เราสาธิตโดยการหาแผ่นยางมารองพื้นเพื่อ ลด เสียงได้ประมาณ 50% นะครับ
มันคือเราไป
รูปแบบของเครื่องสับหญ้า
บัดดอน
รุ่น
บอง
8 ใบมีดนะครับรุ่น 8- AS นะ
มันคือดันมันก็ไอ้นาวะก็ยก
แม่นบ่
ดันมึง
AS หรือเปล่าตัวนี้
ยังไงที่ตลาด
ใช่ไหม
ไอ้นี่ตัวธรรมดา
เตะบังได้ เจ้ามอง
บัด
รุ่น 8 ใบมีด
หลังตกใจนะบอง
อันนี้แน่
นะครับ
เนาะ
เป็น AB นะครับ
ตอน สามปีต้องเอาบัดดอน
ใบมีดเกรดธรรมดานะครับหาซื้อได้ตามร้านขาย
ถึงได้ ถึงอยู่แต่
อะไหล่รถเกี่ยว
เฮ้ยคือบอโตนะ
นะแล้วก็ร้าน
เคยใช้อ่ะตอน
ขายเครื่องตัดหญ้านะครับจะมีจำหน่ายทั่วไป
ต้องไอ้เคย
นี่เป็นใบมีด
ตัวยางไงบน
ราคา
รอนะ
เออ
โน่ยางไงั
ท่วๆไปที่เขาใช้ในรถเกี่ยวครับ
อันนี้คือตอนนั้น
ตัวแต่ฉกใจตัวแต่งานแต่งงานแต่แถวคุณตึง
มี น็อตจับอยู่ 2 ตัวนะครับความแข็งแรงก็
อำเภอดันโดแล้ว
ใช้ได้ครับไม่ถึงกับ
โอ้ยเกี้ย
บางท่านคิดว่ามันจะหลุดนะครับ
นายจะตุกเกี้ย
ใบมีด
เรื่อยจังเลยเติม
จะไม่หลุดนะครับเพราะว่า
ไอ้เรื่อยจัง
มันจะมี
นี่ก็มาอยู่ตรงนั้น
มันเคย
น็อตกันคลายอยู่นะครับ
ไปนักกัน
ลองดูครับนายช่างใหญ่
รถบ้านมันเองเรา
ลอง สาธิตดู
ในรถบ้าน
ว่าผลงานเป็นยังไง เสียบมาลอง ใบบูนมา ตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้พ่นสีนะครับเนื่องจากว่าเราเอามาทดลองดู ให้ลูกค้ามีความมั่นใจสบายใจนะครับ เสร็จจากนี้เราก็จะทำการพ่นสีให้นะเป็นสี ดำนะครับรุ่นเล็กนะครับ เราจะพ่นเป็นสี ดำเงานะครับ ท่านใดสนใจก็
รถมิ้วให้เรา
ติดต่อคุณกัมปนาทครับเบอร์โทร
รถมิ้ว แต่ติดไหม ติดประตูให้เราหนึ่งดอก
098-608-0229 นะครับ ผลงานที่ออกมาก็
อันปูนอะไรเนาะอันปูน
ดังภาพที่ปรากฏนะครับในตัวเนื้อของ
ที่ก็มันจัดที่ต้องตั้งไว้
จัดมันคุยเติมมาเรา
หญ้าเนเปีย
จะหนักแต่
ส่วนของใบมันก็จะ มีความห่างหน่อยหนึ่งเพราะว่า
เพราะที่จะเธอการศึกษา
ใบนั้น น้ำหนักเบานะครับ
ในครั้งนี้
การปลิวมันก็จะไปเร็วขึ้น แต่ก็
มันก็จะเป็นเลยเนาะ
สามารถที่จะ กินได้นะครับ
อะไรตายยังไง
วัวสามารถที่จะกินได้เพราะ ใบนั้น มันเป็นลักษณะธรรมชาติที่วัวจะต้อง
สอง
กินใบที่หยาบๆนะครับถ้าละเอียดเกินไปนั้น วัวจะ
มันไม่
ไม่ค่อยกินกันนะครับนี่คือ
พบศึกษาไปคนที่ไว้
ผลผลิตที่ออกมามีความเหมาะสมในการที่จะนำไปเลี้ยงโคกระบือ
นาน
นะครับ
นาน
ส่วนปลานั้นก็สามารถนำไป โยนให้กินได้นะครับหรือท่านใดอยากจะหมัก นะครับก็เพิ่มโปรตีนไปอีก นะครับก็ ลองศึกษาดูใน YouTube นะครับจะมีวิธีการหมักทำ อาหารให้กับปลานะครับ
แต่เกรงถ้าบางคือเบาเจอ
เพื่อเพิ่มโปรตีน ของหญ้าให้สูงขึ้นนะครับ
งานแต่งาน
สวัสดีครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
บ้าง เมนบางเมนบางเตอร์แต่บางจำได้ไหม บางไอ้บางรถอะไรรถนี่
นี่
บางรถอะไรบางอีงานบวชนิ้วงานการนิ้วโอ้บางงานบางจำบ้านได้ทำเมียนราบางก็จะติงลวดติงเลียวนะบาง
โอ้ยบอกเลยบอกกันที่ไง
บางรถนี่เอง
ไหน
บางเราคงไปเลียวเองก็ลองตี
ไหน